โพนี่มีอะไรเหรอครับฮะเข้ามาทำไมเนี่ยฮะ
ป๊าป๊าช่วยนี่หน่อย
ช่วยอะไรครับ
พี่ป๊อปเล่นแรงมากเลยค่ะ
เหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวออกไปจัดการให้ โอเคไหมโอเคไหมลูก
ค่ะ ออกไปตอนนี้เลยได้ไหม
เอ่อ ยังไม่ได้ลูก ตู้ต้องออกไปก่อนนะป๊าป๊าเข้าห้องน้ำอยู่
รออีกนานไหมเนี่ยคะป๊าป๊า
คือมันยังบอกไม่ได้ แต่นี่ต้องออกไปก่อนลูก ไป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 เร็ว ออกไปก่อน
หืมอย่าดันสิป๊าป๊าไม่เอา นี่จะรออยู่ตรงนี้ นี่ไม่อยากออกไปเจอพี่ป๊อป
บักป๊อบมึงอยู่ไสนี่
มันหยัง
มาเอิ้นเอาน้องดูเร็วๆ
อ้าวป๊าป๊าเรียกพี่ป๊อปมาทำไมอ่ะ นี่ไม่ออกไปหรอก
นี่ต้องออกไปก่อนลูก
นี่จะนั่งอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ได้ โอ้ยหนอกูลืมปิดประตูแป๊บเดียวมึงก็มาเนาะบักป๊อบอยู่ไสดูดิ
เดี๋ยวหลายกินน้ำจังคืนสักก่อนเนี่ย
ป๊าป๊ามานั่งทำอะไรอยู่ในนี้อ่ะ นานเกินไปแล้วนะ
ก็เข้าห้องน้ำเหมือนแมวเข้ากระบะทรายไง
โพนี่ออกมาแม่มันเข้าไปยังดูนี่
เออไปไปไปปิดประตูให้กูน้ำเนี่ย